4 14 15 16 17 18
อ่ะ20แล้ว อ่ะบรู๊คลินบ้าง อ่ะบีน่ายืนนับนะ โอ้ย
มันไม่ได้
โอเค
One two three four five 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 20 แล้ว
20 20แล้วครับ
เรียนทเวนเที่ยงแล้ว คุณลินทำไมไม่เชื่อฟังบีน่า คุณลินต้องทเวนที่แล้ว
อ่ะ20แล้วครับหยุดครับ อ่ะมาเลยค่ะพี่บีน่า โอเค
เขาจะโกรธนะคะ
ขึ้นไปนั่งก่อนค่ะขึ้นไปนั่งก่อน
บีน่า ขับได้ เดี๋ยวนะ พี่นะพี่มา เล่นเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่บีน่าขับเองเดี๋ยวพี่บีน่าขับเองอ่ะ
บีน่าขับเอง ถ้าขับเองบีน่าขับเอง
มามีช่วยอ่ะบุ๊กลินมายืนนับค่ะยืนนับ
One two three
ยังนับช้าๆสิลูกให้พี่เขาได้เล่นก่อน
2 3 5 6 7 8 9 10 20 แล้วพี่บีน่ายังไม่พอพร้อมไป
ไม่น่าปิดละ
เปิดเสียงก่อน บีน่ายังไม่พอ
บีน่าจะไปปิดตรงนี้เนี่ย ต้องเปิดตรงนี้ไว้นะครับ
โอเคอ่ะไป อ่ะนับใหม่น้องบุรินแล้วเขาเริ่มไปละ หวานบุรินปล่อยครับบุรินปล่อยยืนนับบุรินปล่อยหวาน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 14 15 16 17 18.
โอเค จอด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 
จอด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  นี่น่าไปเล่นอย่างอื่น